เป็นหนังยาวเหมือนรามเกียรติ์เลย การที่เขานำขึ้นศาลเนี่ยผมว่าดีสำหรับผมนะเพราะว่าในที่สุดมันจะได้พิสูจน์ ไม่งั้นมันก็เป็นคนกล่าวหาถูกกล่าวหาอย่างเงี้ย ผมไม่กังวลอะเพราะว่าผมไม่ได้ทำทุจริตนะฮะแล้วก็ในชีวิตนี่ ไม่ได้ โกงชาติโกงแผ่นดินโกงงบประมาณอะไรไม่น่ากลัว โอ้เป็นหนังยาวเหมือนรามเกียรติ์เลย นะ ผมย่อๆความอย่างนี้ ตอนผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เพียรพยายามมาแต่แต่รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์แล้วว่า จะของงบประมาณไปสร้าง โรงพักที่มันเก่าๆแล้วอะนะ ไปสร้างขึ้นมาทดแทน พยายามกันมา ต่อเนื่องนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณอภิสิทธิ์ไปเป็นนายกผมไปเป็นรองนายก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนั้นคือคุณพัชรวาทก็เสนอเรื่องเข้ามา ผมก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติ ให้ งบประมาณประมาณ หกพัน กว่าล้านนะไปสร้าง โรงพัก ทดแทน นะโรงที่เก่าๆทั่วประเทศ ก็นั่นเป็นเป็นเรื่องที่ผมเกี่ยวข้อง ทีนี้พอคุณพัชรวาทเขาได้งบประมาณแล้วเขาก็ไปหาวิธีว่าจะจัดซื้อจัดจ้างอย่างไรก็ไปตั้งกรรมการ ในสุดก็ เสนอมาขอรับความเห็นชอบจากผมว่า ในการประมูล ก่อสร้าง โรงพักเนี่ยเขาจะประมูลที่ส่วนกลางนะ แห่งเดียวแต่ว่าให้แยกเสนอ ราคา เป็นภาคภาค ภาคภาคที่นี่ไม่ใช่ภาคเหนือภาคใต้นะภาคของ ตำรวจ นะกองบัญชาการภาค ก็เรียกว่าเป็นเป็น เก้ากอง นะฮะ ผมก็ เห็นชอบไป นะเพราะว่าเป็นเรื่องของคุณพัชรวาทที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานแล้วก็มีความคิดว่าเขาทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วผมก็เห็นชอบไป แต่บังเอิญว่าคุณพัชรวาท ต้องพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็มีคุณประทีป ตันประเสริฐ มาเป็น มารักเป็นผู้รักษาการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พอคุณประทีปมาถึงเขาก็ไปนั่งดู แล้วก็มาเสนอผมว่า ไอ้ที่ผมเคยเห็นชอบไปว่าให้ กระจาย การประมูลไปเก้าภาคเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติไปเป็นโครงการเดียว แล้ว การตั้งงบประมาณของสำนักงานตำรวจก็ไปตั้งไว้เป็นก้อนเดียวจะมาแต่งแตกเป็นเก้าก้อนไม่ได้ ว่าจริงผมตอนนั้นก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ แต่ว่า คุณประทีปที่เขาเป็นจเรตำรวจมาก่อนเขาถือว่าเป็นมือกฎหมาย รู้เรื่องระเบียบอะไรต่างๆดี ก็พอเขาเสนอมาผมก็เออไปตรวจดูว่าก็จริงเหมือนกันนะ ตอนอนุมัติโครงการเนี่ยก็อนุมัติว่า เป็นโครงการสร้างสถานีตำรวจทดแทน กี่แห่งสามร้อยเจ็ดสิบหกแห่งเก้าสิบหกแห่งอะไรเนี่ยนะแล้วก็เป็นเงิน หกพัน ล้านเป็นก้อนเดียว นะ แล้วก็ ตั้งงบประมาณผูกพันสามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ทีนี้ ในวิธีการงบประมาณเนี่ยผมก็ถามใครๆเขาก็เขาก็ตอบตรงกันว่า ถ้างบประมาณ ตั้งไว้ก้อนหนึ่งเราจะมาแบ่งจัดซื้อจัดจ้างเป็นเก้าก้อนเนี่ย ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายว่าโดยวิธีการงบประมาณ เมื่อคุณสุเทพเอ่อเมื่อคุณประทีปเขาเสนอผมมาอย่างมีเหตุผล ผมก็เห็นชอบให้ยกเลิกวิธีแบบเก่าใช้วิธีแบบใหม่ ก็คุณประทีปก็ไปทำ ปรากฏว่าการประมูลจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้เขาก็ใช้วิธีประกวดราคาแบบ e-auction นะ ทางอิเล็กทรอนิกส์มีบริษัทมาซื้อซองสักสิบรายได้แต่ว่ายื่นห้าราย แล้วก็แข่งขันกันเอาจริงเอาจังมากมีการเคาะกันตั้ง เจ็ดแปดสิบ ครั้ง ในที่สุดผู้ที่ชนะเนี่ย เอ่อเสนอราคาค่าก่อสร้างต่ำกว่าราคากลาง ตั้งห้าร้อยกว่าล้าน นะ แต่ว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างประมูลนี่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นในยุคสมัยของ พลตำรวจเอกประทีป ที่รักษาการ จนกระทั่ง พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสี มาเป็นผู้บัญชาการต่อจากประทีป ถึงได้เอาเรื่องผลการ ประกวดราคามาเสนอผมให้อนุมัติให้ทำสัญญาจ้าง แล้วเขาก็ ประกวดราคากันมาอย่างถูกต้องผมก็อนุมัติไป เขาก็ไปทำสัญญาจ้างไป และผมก็พ้นตำแหน่ง รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐ รัฐบาลดูแลงานนี้ต่อปรากฏว่าการก่อสร้างไม่สำเร็จมีปัญหาว่าบางแห่งส่งมอบสถานที่ไม่ได้บางแห่งอะไรก็เขาไม่รู้ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมแล้ว ไอ้การก่อสร้างที่ไม่เสร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารสัญญาแล้ว แต่ก็รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้ต่อสัญญาให้เขาสามหนเท่าที่ผมสังเกตดูในที่สุดก็ยกเลิกสัญญา ทีนี้ก็มีกระบวนการหาแพะว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ตอนนั้นผมจำได้ว่าจะมีการเลือกตั้ง ผู้ว่ากทม คุณพงศพัฒน์ มาจากสำนักงานตำรวจลงแข่งกับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร มันก็เลยมีกระบวนการ กล่าวหาว่าที่เขาสร้างโรงพักไม่เสร็จเพราะผม โจมตีผมก็คิดว่าจะให้มีผล ในในเรื่องเลือกตั้งด้วยนะ ผมก็พยายามชี้แจงไป ในสุดก็มีคนไปเสนอเรื่องให้ปปชสอบ ก็ปปชสอบสวนผมมา ผมว่า เจ็ดแปดปีได้มั้ง ประมาณนะ น่าจะน่าจะ อย่างน้อยๆก็ต้องเจ็ดปี นะ ผมจำได้ว่าตอนที่ปปช ทำหนังสือเรียกผมไปให้การ ให้ปากคำครั้งแรกเนี่ย ผมยังบวชเป็นพระที่วัดสวนโมก ผมก็รวบรวมหลักฐานเอกสารตามข้อเท็จจริงเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังไปส่งให้ปปช แล้วปปชก็ใช้เวลา หกเจ็ด ปีเนี่ยแหละ ในที่สุดก็ชี้มูล ว่า จะต้องฟ้องผมและคนอื่นๆอีกหลายคนนะซึ่งผมยังไม่รู้เป็นใครมั่ง แล้วก็ผมก็รออยู่ว่าเมื่อเขาชี้มูลแล้ว มีมติแล้วนี่เมื่อไหร่เขาจะฟ้อง ปรากฏว่าได้ความว่าปปชกับอัยการมีความเห็นไม่ตรงกัน อัยการเห็นว่า ไอ้กระบวนการ ที่ผมทำมาเนี่ยไม่น่าจะมาฟ้องเอาผิดผมได้ แต่ปปชก็ยืนยันว่าถ้าอัยการไม่ฟ้องเขาจะฟ้องเองเพราะงั้นที่ผมได้รับการติดต่อกันมาเนี่ยเป็นไปลักษณะว่าปปชจะเป็นฟ้องเองไม่ใช่ผู้ ผู้ไม่ใช่ สำนักงานอัยการสูงสุดตามปกติ ไม่เป็นไรครับผม ประกาศแล้วว่าผม พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทุกรูปแบบไม่ว่าจะคดีไหนก็แล้วแต่ ก็มีคนที่พยายามจะเอาผมเข้าคุกก็ได้ผมก็ไม่เป็นไรผมเคยนำประชาชนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันวันนี้ถูกกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชันซะเอง เอ่อการที่คนนำขึ้นศาลเนี่ยผมว่าดีสำหรับผมนะเพราะว่าในที่สุดมันจะได้พิสูจน์ ไม่งั้นมันก็เป็นคนกล่าวหาถูกกล่าวหาอย่างเงี้ย ด่าไปเรื่อยๆ เพราะงั้นก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าการต่อสู้คดีคราวนี้มันไม่นาน เนื่องจากว่าเป็น คดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งขึ้นศาลฎีกาเลยเพราะฉะนั้นศาลเดียวรู้เรื่อง รู้ผลเร็ว งั้นพวกเราก็ติดตามกัน
แต่ส่วนตัวไม่ได้กังวลประเด็นนี้
ผมไม่กังวลอะเพราะว่าผมไม่ได้ทำทุจริตนะฮะแล้วก็ในชีวิตนี่ ไม่ได้ โกงชาติโกงแผ่นดินโกงงบประมาณอะไรไม่น่ากลัว แล้วการที่ผมพิจารณาสั่งการอะไรไปเนี่ยก็มีหลักฐาน โชคดีนะว่าเวลาผมทำงานเนี่ยผมถ่ายเอกสารเก็บเอาไว้ แต่ละเรื่องแต่ละราวเพราะงั้นพอมีเรื่องเนี่ยที่จริงผมก็รวบรวมไปให้ปปชเขาหมดแล้วนะแต่ว่า ไม่วิจารณ์ดีกว่านะเอาว่าผมสู้คดีกันแล้วกัน ติดตามด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจ